เพียงเท่านี้นะครับเราก็รู้แล้วนะครับว่าเบอร์นี้เนี่ยเคยผูกพร้อมเพย์กับธนาคารออมสินไว้นะครับแล้วก็สามารถเช็คได้ด้วยนะครับว่าชื่อที่ผูกกับเบอร์นี้เนี่ยเป็นชื่อบัญชีของใครนั่นเองนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมนายตึ๋งหนืดอีกเช่นเคยนะครับในระบบการช่วยเหลือของรัฐบาลในปัจจุบันเนี่ยมีการส่งเงินช่วยเหลือผ่านพร้อมเพย์มาให้เรานะครับซึ่งหลายๆคนก็น่าจะได้ทำการสมัครกันแล้วนะครับแต่ก็มีหลายท่านเจอปัญหาครับสงสัยครับว่าเบอร์มือถือที่เราใช้เนี่ยเคยผูกพร้อมเพย์ไปหรือยังและเคยผูกพร้อมเพย์กับธนาคารอะไรไปนะครับเดี๋ยววันนี้นายตึ๋งหนืดจะมาแนะนำวิธีการเช็คเบอร์มือถือของเรานะครับว่าเคยผูกพร้อมเพย์หรือเปล่าผูกพร้อมเพย์กับธนาคารอะไรนะครับวิธีการเช็คนั้นง่ายมากๆครับเราจะเช็คผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังของเรานั่นเองครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการไปพร้อมๆกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตังของเราเลยครับปึ๊บ จากนั้นเราก็เข้าสู่ระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการสแกนนิ้วหรือว่าใส่รหัสพินของเรานั่นเองนะครับปึ๊บ หลังจากเข้ามาในแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วนะครับจากนั้นให้เราเข้าไปที่หัวข้อ G Wallet ครับปึ๊บ หลังจากเข้ามาที่ G Wallet ในแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วนะครับให้คุณผู้ชมเลื่อนลงมาที่หัวข้อทำธุรกรรมครับและฟังก์ชันที่เราจะใช้เช็คกันนะครับก็คือโอนเงินนั่นเองนะครับเข้าไปเลยครับปึ๊บ หลังจากเข้ามาที่หัวข้อโอนเงินแล้วนะครับถ้าเราต้องการเช็คเบอร์มือถือของเรานะครับว่าเคยผูกพร้อมเพย์กับธนาคารไหนหรือยังนะครับหรือว่ายังไม่ผูกเนี่ยให้เรามากรอกเบอร์มือถือที่หัวข้อพร้อมเพย์ตัวนี้นะครับคลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากกรอกเบอร์มือถือเสร็จแล้วนะครับให้เรามากดที่เครื่องหมายถูกที่แป้นพิมพ์นะครับตัวนี้เลยปึ๊บเรียบร้อยครับจากนั้นมันจะมาที่หน้าโอนเงินนะครับแต่เราจะไม่โอนครับเพียงเท่านี้นะครับเราก็รู้แล้วนะครับว่าเบอร์นี้เนี่ยเคยผูกพร้อมเพย์กับธนาคารออมสินไว้นะครับแล้วก็สามารถเช็คได้ด้วยนะครับว่าชื่อที่ผูกกับเบอร์นี้เนี่ยเป็นชื่อบัญชีของใครนั่นเองนะครับเอาละครับย้อนกลับออกมานะครับเดี๋ยวเราจะลองทดลองใส่เบอร์มือถือที่ไม่เคยผูกพร้อมเพย์ดูนะครับว่ามันจะขึ้นยังไงนะครับตรงนี้เราก็ย้อนกลับออกมาแล้วก็ใส่เบอร์ที่เราต้องการเช็คเลยครับหลังจากที่เราใส่เบอร์มือถือเสร็จแล้วนะครับให้เรามากดที่เครื่องหมายถูกที่แป้นพิมพ์นะครับ ปึ๊บเราก็จะเห็นนะครับว่าในกรณีที่เบอร์มือถือเบอร์นั้นเนี่ยยังไม่เคยผูกบัญชีพร้อมเพย์กับธนาคารไหนนะครับมันจะขึ้นแบบนี้ครับทำให้เราทราบได้ว่าเบอร์นี้เนี่ยยังสามารถสมัครพร้อมเพย์กับธนาคารได้นะครับเอาละครับนายตึงเหนือจะยกอีกตัวอย่างนะครับสุดท้ายนะครับลองอีกสักหนึ่งเบอร์แล้วกันนะครับเราก็กดตกลงตรงนี้ปึ๊บจากนั้นมันก็จะย้อนกลับมาที่หน้าโอนเงินครับให้เราใส่เบอร์มือถือที่เราต้องการเช็คนะครับหลังจากใส่เบอร์มือถือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรากดเครื่องหมายถูกครับปึ๊บ เรียบร้อยครับก็จะเห็นว่าเบอร์นี้ของผมนะครับเคยสมัครพร้อมเพย์ไว้กับธนาคารกรุงไทยนั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับการใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับเช็คเบอร์มือถือของเรานะครับว่าเคยสมัครพร้อมเพย์ไว้กับธนาคารไหนหรือยังนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสุดท้ายนี้ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่คุณผู้ชมได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับนายตึ๋งหนืดจะนำอะไรดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบาย